ลุงป้าหวัดดีจ้า
หวัดดีจ้า วันนี้มาช้านะ ตื่นสายเหรอ
เปล่าหรอกหนูอะตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้ว
โหตื่นเช้าจังมาเตรียมของขายเหรอลูก
เปล่าหรอกจ้าตื่นมาดูละครช่องห้าโมงเย็นแอดมินเขาลงเวลานั้นพอดีดูเพลินเลยก็เลยมาสาย
อืมลงเช้าจริงๆนั่นแหละสงสัยกลัวคนดูไม่มีหนังดูไปจัดร้านได้แล้วไปมีอะไรให้ป้าช่วยบอกได้เลยนะ
จ้าขอบคุณนะจ๊ะ
วันนี้ไม่มีคนเลยเนาะ
นั่นน่ะสิ ข้าวของก็แพงขึ้นทุกวันถ้ายังเป็นแบบเนี้ยเราจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายหนี้ล่ะ
ลุงป้าสวัสดีค่ะ
ปีใหม่มาพอดีเลยป้าเตรียมไว้ให้แล้ว
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
มากินหมูปิ้งร้านลุงตั้งแต่เด็กจนโตไม่เบื่อบ้างเหรอ
ไม่เบื่อหรอกค่ะ เพราะว่าไม่มีร้านหมูปิ้งร้านไหนอร่อยเท่าร้านลุงกับป้าได้เลย
ขอบใจนะลูก
งั้นหนูไปทำงานก่อนนะคะป้า ขอให้วันนี้ร้านลุงกับป้าเนี่ยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย
พ่อ แม่ว่าเราเลิกขายของดีไหม ขายไปก็เหลือทุกวันน่ะแทบไม่เห็นกำไรเลย
อดทนอีกหน่อยนะ เดี๋ยวก็ขายได้
เฮ้ย เอาเงินมา
ช่วงนี้ลุงขายของไม่ค่อยได้เลย ขอผัดอีกหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ อย่าให้ต้องลงไม้ลงมือ เอาเงินมา
ตอนนี้เราไม่มีจริงๆขอร้องเถอะนะ
ถ้าไม่มีเงิน ลุงกับป้าต้องจ่ายเป็นอย่างอื่นแทน เฮ้ย
หยุดนะ อืม เอาเงินนี้ไป
ครั้งหน้าขอครบๆหน่อยนะ ไม่งั้นแกไม่โชคดีเหมือนครั้งนี้แล้ว
ลุงขอบใจหนูมากเลยนะ
ป้าไม่รู้จะตอบแทนยังไงดี ป้าจะพยายามหาเงินมาคืนหนูให้ได้นะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ลุงกับป้าคืนเงินมันให้หมดก่อนเถอะ แล้วค่อยมาคืนหนู
ค่าที่ฉันล่ะ
ช่วงนี้ฉันขายไม่ค่อยดีเลยอ่ะขอเลื่อนไปก่อนได้ไหมเจ๊
ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากช่วยนะ แต่ฉันก็ลำบากเหมือนกัน
พวกฉันขอโทษนะ แต่พวกฉันไม่มีให้จริงๆ
อาจารย์น้อง ค่าที่ลุงเอกกับพระพา
ไม่เป็นไรนิวเยีย ป้าเกรงใจอ่ะร้านหนูก็ขายไม่ดีเหมือนกันนี่
หนูยังพอมีให้ยืมอยู่ค่ะ ไว้ลุงเอกกับพระพามีเมื่อไหร่เราค่อยคืนก็ได้
ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรเลยจ้ะ ตอนที่หนูลำบากลุงกับป้าก็คอยช่วยหนูไว้เหมือนกัน สาธุ วันนี้ข้าพเจ้าขายของวันแรก ขอให้ขายดีๆ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ด้วยนะเจ้าค่ะ สาธุ
หนูขายน้ำอะไรบ้างจ๊ะ
ขายน้ำชงกับน้ำผลไม้ปั่นนะจ๊ะ ลุงกับป้าลองชิมไหม
อร่อยสดชื่นดีนะแก้วละเท่าไหร่จ๊ะ
แก้วละสามสิบบาทจ้า แต่วันนี้ลุงกับป้าไม่ต้องจ่ายหนูหรอก หนูอยากแค่มีคนช่วยชิมเฉยๆ
ไม่ได้หรอกของซื้อของขายนะจะไม่คิดเงินได้ยังไง
ถือว่าพวกเราประเดิมให้แล้วกันนะ
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่ร้านน้ำข้างๆเพิ่งมาเปิดใหม่ลองไปชิมดูสิอร่อยมากเลยนะ
จ้ะ เดี๋ยวลองไปดูนะ
เอาอะไรดีจ๊ะ
เอาเป็นน้ำส้มปั่นแก้วหนึ่งค่ะ
จ้า นึกว่าจะไม่มีลูกค้าเข้ามาซะละ
พอดีลุงกับป้าแกแนะนำมาค่ะ ก็เลยลองมาชิมดู
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ ถ้าอร่อยฝากบอกต่อด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว พ่อค้าแม่ค้าในตลาดก็ห่างหายกันไปหมด
เศรษฐกิจไม่ดีกระทบไปหมดเลยเนาะ
ถ้าตลาดยังไม่มีคนเดินแบบนี้ อีกไม่นานฉันก็คงเลิกขาย ฉันก็สู้ไม่ไหวหรอกเจ๊
ทุกคนอย่าเพิ่งท้อกันนะคะ สู้ๆค่ะ
ขอบใจนะปีใหม่
พวกฉันก็สู้ จะไม่รู้จะสู้ยังไงละ
แล้วถ้าเราทำให้ตลาดกลับมาคึกคักได้ล่ะ ขอสามคำให้กับร้านตัวเองหน่อยค่ะ
สดใหม่ฉ่ำค่ะ
มีความหมายว่ายังไงบ้างคะเนี่ย
ผลไม้สดรสชาติใหม่ๆอร่อยแบบฉ่ำๆและที่สำคัญแม่ค้าร้านเนี้ยสวยมาก
อันนี้ไม่เถียงค่ะ
<laughs> เลิศมากเข้ามาลองชิมที่ร้านได้เลยนะคะ
มาชิมได้ที่ไหนคะ
ที่นี่เลยค่ะตลาดห้าโมงเย็นของเจ๊หน่องสายสาม
โอเคค่ะ ตามกันมาได้เลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปร้านอื่นต่อกัน ขอบคุณนะคะ
ค่ะคุณผู้หญิง
ขอวางหน่อยนะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านหมูปิ้งในตำนานร้านลุงกับป้าค่ะ ทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
กำลังเปลี่ยนแพ็กเกจจิ้งหมูปิ้งให้ดูมีสไตล์มากขึ้นนะจ้า
อุ้ยแพ็กเกจจิ้งน่ารักมากเลยค่ะ
รสชาติอร่อยกว่าเดิมแน่นอนครับ
อืม ใครที่อยากกินเนี่ยก็สามารถมาซื้อได้ที่ร้านลุงเอกกับป้าพาเลยนะคะ และนี่คือเจ๊หน่อง เจ้าของตลาดห้าโมงเย็นสายสามค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างคะ
ถ้าพูดตรงๆก็แย่ค่ะ แต่เจ๊ยังสู้ไหว ตอนนี้ตลาดของเราก็กำลังจะปรับปรุงเรื่องห้องน้ำที่จอดรถและอื่นๆอีกมากมาย ให้มันดูทันสมัยเข้ากับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ค่ะ
แล้วถ้ามีพ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่อยากจะมาเช่าที่เนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะเจ๊
เข้ามาติดต่อเจ๊ได้เลยค่ะ เจ๊มีโปรโมชั่นสำหรับพ่อค้าแม่ค้ารายใหม่ด้วยนะคะ
ว้าว น่าสนใจมากเลยค่ะ ใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวปีใหม่แปะเบอร์ไว้ให้นะคะ ติดต่อเจ๊หน่องมาได้เลยสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวปีใหม่ไปช้อปปิ้งต่อก่อน ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายกล้องให้หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดห้าโมงเย็นสายสามนะคะ อุ้ยน้ำอะไรคะเนี่ย
น้ำปั่นแฟนตาซีไงคะ อุ๊ย ตลาดนี้เขายังขายหมูปิ้งกันอีกเหรอจ๊ะ เดี๋ยวเนี้ยเขาหันมากินแบบ healthy กันแล้ว
ถ้าพูดถึง healthy หมูปิ้งลุงทำคนผอมมาเยอะละ
เพราะใครมาช้าก็หมดก่อนตลอดเลย
นี่แหละค่ะตลาดของเรา ของดีไม่ต้องหรู แต่อร่อยจนหนูอยากซื้อทุกวัน
โอ้โห ทำไมหมูปิ้งดูหน้าตาน่ากินกว่าหนุ่มที่หนูแอบชอบอีกล่ะคะ
ของดีไม่ต้องพูดเยอะ แต่แค่กล้าลองจ้ะ
กินหมูปิ้งอย่างเดียวมันจะแค้นคองั้นขอน้ำปั่น healthy หน่อยค่ะ
อันนี้จาน้ำปั่น healthy <laughs> กินแล้วเตะปี๊บดังไปถึงปากซอยนู้น ไม่เชื่อ ลองดูสิ
โอเคเดี๋ยวตอนเย็นกลับบ้านจะลองไปเตะดูถ้าใครไม่เชื่อลองมาชิมดูนะครับ
เฮ้ย ลง ผมขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับ
ที่ตรงนั้นว่าง ถ้าเธอสนใจค่าเช่าเดือนแรกเดี๋ยวฉันจะลดให้
ตั้งแต่ที่ปีใหม่มาโปรโมทตลาดให้ ตลาดเราก็ดูคึกคืนมากเลยเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคน
อ้าวปีใหม่มาพอดีเลยรอเดี๋ยวนะลูก
อ่ะ นี่จ้ะ ฉันให้
นี่ป้าก็มีให้เหมือนกันจ้า
โห ให้หนูเยอะขนาดนี้หนูจะกินหมดไหมคะเนี่ย ขอบคุณนะคะ
แค่นี้ยังเล็กน้อย ถ้าเทียบกับสิ่งที่ปีใหม่ทำให้พวกเรา
ใช่ขอบใจนะปีใหม่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่นี้เอง
ถ้าไม่ได้ปีใหม่มาช่วยโปรโมทตลาดพวกเราก็คงไม่ขายดีขนาดนี้หรอก
หนูมาเดินตลาดที่นี่ตั้งแต่เด็กๆ ถ้าหนูต้องเสียตลาดนี้ไป หนูคงเสียดายมิตรภาพของคนที่นี่ค่ะ
ต่อให้เศรษฐกิจจะย่ำแย่แค่ไหน ขอให้มีความหวังและกำลังใจ พวกเราก็มีแรงสู้ต่อแล้วใช่ไหม